นะโมตัสสะพรคควโตอรตโธธโตระระหะโต,ตโสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพรคควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพรคควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมพุทธ,ธายะพระพุทธไตรรัตราานญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธา พุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูรโตอาหังวันทามิทาตุยโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัต สีสหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญา,านมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรมรมาพุทธโธธรรมโมสังคโฆยทธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตรนญาณมณีนพรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุยโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทธโทธธัมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธัมมะบูชาสังฆะบูชาอักขีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธ,มมธ,ธรรมาพุทโธธัมโมสังคโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังคโฆยะธา พุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูรโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญา,านมณีนพรัตน สีสหัสสะสุธรมรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยทธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันทงังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโยอ,อหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพร,รัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังคโฆยทธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมะบูชาสังฆบูชาอักคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ